นะคุณผู้ชมฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม นี้ หรือเอาเดี๋ยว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 กด skip โอเค เดี๋ยว เร็ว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 โอเค เกมนี้เดี๋ยวผมจะลง ชื่อมันข้างล่างนะ เออแรกอัปเกรด ตัวละครนี้คือตัวแรกเลยที่เอามาใหม่เป็นนักรบ นะคุณผู้ชมฮะ เหมือนเกมนี้จะมี เหรียญก็มั่วดูที่ไหนมันอ๋อใหม่มาใส่ให้เอง หาย เดินไปต่อ ชาร์จรอชาร์จรอหมูป่า ไม่ตาย โอ้โอ้ โอ้ ตีมอนทั่วๆไป เกมนี้มันเป็นเกมตั้งแต่ปี 2023 ผมก็อัปเดตอะไรที่ โอเค เสียงละ เพื่อคุณผู้ชมไม่ได้ยินเสียงผมพูดนะ โอ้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 ยแลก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  โอ้ ตีมอนทั่วๆไป ตีสลามทั่วๆไป ตีสลามเป็น AOE ทั่วๆไป เจอกล่องแบบทั่วๆไป ดูดิในนี้ไม่มีอะไรเลย แล้วกล่องมัน drop อะไร เออ เราเป็นที่ใหญ่กว้างเลย โอ้ก่อนกลับ ไม่มี ต้องหาให้ได้ โอ้ เลเวลถัดไป อ๋ออะไรอีกกดอะไรอ๋อบัฟ ที่จะบอกอะไรแต่ ตัวหนังสืออะไรก็ไม่รู้โอเค เกมนี้มันมีแปลไทย ซึ่งนั่น มันก็พอจะอ่านออกอยู่ ตึ้ง เฮ้ย หมูตัวนี้ เออ โดนไป เปิดกล่องได้ แหวน ว้าว ใส่แหวนตอนไหนเนี่ย โอ้ย มา มันอยู่ไหนละ โดนไป โอ้ย มา ตีสไลม์ ตีมอนหมาป่าเดินได้ เออ หมาป่าเดินสองขา หมูป่า มีของดีไหม เฮ้ย ดาบใหม่ อะไรอะ ดาเมจเยอะกว่า แต่ถ้าใส่จะเกราะลด ถ้าใส่อันนี้เลือดจะพอๆ กัน เออ ก็ได้ โอ้ เอาฟัน โอ้ แล้วก็อีกที อีกที วันช็อต วันช็อตในที่นี่ ต่อไปก็ด่านบอส โอ้ย โอ้ โอ้ บอสตัวอะไรเนี่ย อ๋อ มาเร่งความเร็ว ถ้าใครอยากจะอ่านก็กดสต็อป ก็ดูอ่านได้นะ แต่ หัวหน้าแข็ง โอ้ย อ่านไม่ทัน มันไปไวเกิน มันจะมีซับแปลไทย แต่มันก็ไปไวชิบหาย โอ้ย ติดสตัน โอเค โอ้ย หมาป่าที่นี่มึงต้องตาย มึงโคตรกาก เรียบร้อย โดนสตันอีกแล้ว โอเค พอมาถึงที่นี่แล้ว เราก็จะได้ โอเค ตัดสักนานเชียว โอเค มาถึงบ้านของเราแล้ว อะไร ทำอะไร ฮะ อ๋อ เควสประจำวัน แมวของตกแต่ง เครื่องประดับหน้าตาน่ารัก มิเนะกิเนะโกะ มีช่องใส่ของ ไหนอะ อันนี้เหรอ อ๋อ ใส่พวกนี้ งั้นจะออกมาดูข้างนอกก็แล้วกัน ว่ามันเป็นยังไง หลังจากที่โจมตีมอนเสร็จ ไม่ดิ ฆ่ามอนเสร็จ โอเค อารอย อาลองหรืออารอย อาลองมาอะไรเนี่ย โอเค ประจำวัน เฮ้ย หมวกนี้ 7 วัน สงสัยต้องเล่นทุกวันแล้ว อ้าว แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบตัวลาไปก่อน บายบาย